สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้นี่เรียกได้ว่างดงามมากอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับผมเนื้อนวะยาขัดแดงนะครับผม จะมียาขัดนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่กล่องก่อนนะครับผม องค์นี้มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี28 ธันวาปี 39เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะพระ รีวิวให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับองค์นี้นี่แบบว่าสุดเลยนะครับผมสุดจัดอีกหนึ่งองค์นะครับ หายากนะครับผมเป็นเนื้อนวะ ยาขัดแดงนะครับ นี่ องค์นี้นี่ ผิวจี๊ด มากนะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม จี๊ดจัดนะครับ พระเนี่ยมีสร้างด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับ แต่ละเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับเขาจะมีสร้างเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ นะครับ เนื้อเงินเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำ แล้วก็มีเนื้อพิเศษบวกมาด้วยนะครับผมคือเนื้อนวะยาขัดแดงสร้าง 1,000 องค์นะครับ องค์นี้นะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นว่า <coughs> ทำไมผิวพระเนี่ยจี๊ดจ๊าดขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ พระเนี่ยเจ้าของนะครับ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมแฝนอยู่นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่า เก็บ เลี่ยมการเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เนี่ย <coughs> เป็นการเซฟพระได้ดีมากนะครับผมถ้าช่างเลี่ยมเก่งๆเนี่ยจะทำแบบว่ากาวไม่เลอะพระอะไรอย่างนี้นะครับช่างคนนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับผม ก็ ทำให้พระเนี่ยรักษาผิวได้สวยขนาดนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยได้มาจากทางร้อยเอ็ดนะครับผม พี่ที่เขาเป็นเซียนพระอยู่ทางร้อยเอ็ดนะครับ ได้พระแบบบ้านๆมานะครับ แล้วก็เป็นเนื้อพิเศษสักด้วยนะครับผม องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ เรียกได้ว่าหายากแล้วก็ถูกใจผมอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ เนื้อนวายาขัดแดงนะครับ จะมีฟาร์มพิเศษนะครับ คือ จะมีส่วนผสมทองคำ เยอะมากนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับผม ส่วนผสมทองคำจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าสร้างแค่พันองค์ แล้วเมื่อหล่อเสร็จนะครับ ผาเนี่ยหล่อเสร็จ ตอกโค้ดเสร็จปุ๊บ เขาจะลงยาขัดนะครับ พระเนี่ย มันจะมีขัดใหม่กับขัดเก่านะครับผม ก็คือเรียกได้ว่ามีทั้งพระเดิมแล้วก็พระบิวแต่ว่าจุดสังเกตที่ผมอยากจะให้สังเกตนะครับเนี่ยตรงหน้าผากเนี่ย ตอนนี้คนยังรู้น้อยนะครับ ตรงหน้าผากเนี่ย เนื้อปกติเขาจะเกินเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นนวยาขัดแดงเดิมๆเนี่ยจะแก่ทองคำขึ้นทองคำแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะลื่นๆนะครับ เพราะว่า เมื่อเขาลงยาขัดเสร็จปุ๊บเขาจะใส่เครื่องไว้นะครับ พระเนี่ยเมื่อขัดเครื่องเนี่ยจะถูกกินเนื้อไปหน่อยๆนะครับผม จะถูกกินเนื้อไปหน่อยๆนะครับ ทั้งทางด้านข้างด้วยนะครับผม พระจะถูกกินเนื้อไป จะทำให้พวกตะเข็บพวกอะไรเนี่ยหายไปบางส่วนนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินเนื้อลึกนะครับ <coughs> ผมจะหยิบ องค์ที่ได้คู่กันมาให้ดูนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ที่ผิวสวยเลยนะครับผม ผมจะมาให้ดูตรงหน้าผากพระ เห็นไหมครับว่าเนื้อเกินตรงหน้าผากเนี่ยถ้า เขาเรียกว่าเดิมๆนะครับ เนี่ยเขาจะปูดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่อันนี้จะถูกขัดกินเนื้อเลยนะครับซึ่งการลงแปรงธรรมดาแบบว่าที่คนบิ้วพระเขาทำกันเนี่ย คือ ลงแปรงยังไงก็ไม่สามารถ กินโลหะได้แบบนี้นะครับผม เนี่ยพระก็จะแบบนูนแบบนี้นะครับ ผม หยิบอีกองค์นึงนะครับมาให้ดู อันนี้จะเป็นนวะแบบ ไม่มียาขัดนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเนื้อเกินตรงหน้าผาก เป็นเหลี่ยมเลยใช่ไหมครับเราจะเห็นเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเลย แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเงินยาขัดแดงตัวจริงเนี่ยจะถูกขัดด้วยเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเนี่ยจะถูกลบลงไปนะครับผม นิดนึงนะครับ อันนี้นะครับที่ว่าใช้ในการดูเดิมไม่เดิมนะครับถ้าแบบว่า เขาเรียกว่า ตรงที่เนื้อเกินเนี่ยหัวปูดมาเหมือนพิมพ์เหมือนองค์อื่นเนี่ยแม้กระทั่งเนื้อนาคนะครับ หรือว่าเนื้อเงินเนี่ย ปูดมาแบบเนี้ย ถ้าปูดนะครับ ถ้าปูดแล้วมียาขัดแดงลง ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าไม่เดิมนะครับผม พายาขัดแดงตัวจริงๆเนี่ยจะต้องลื่นหน่อยนึงนะครับเพราะว่า เกิดจากการขัดเครื่องนะครับผมเรียกว่าขัดเครื่องนะครับ องค์นี้เนี่ยถ้าเลี่ยมทองจะอลังการมากนะครับ หล่อเสร็จปุ๊บ ต่อโค้ด แล้วก็ลงยาขัดแล้วก็ขัดเข้าเครื่องนะครับผม เผานี้ผิวดีมากนะครับ แก่ทองคำแบบ ปังๆเลยนะครับผม ได้มาคู่นะครับ พร้อมกัน2องค์นะครับเป็นพระที่ผิวสวยทั้งคู่นะครับ เพราะว่านี่อย่างนี้เลยนะครับผมนี่เพิ่ง แกะกรอบสดๆเลยนะครับผมแล้วก็ เอามาลงให้ชมนะครับ พระเลยแบบว่าผิวไม่เสียนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับผิวดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ยังติดตามพี่เขาอยู่นะครับว่าจะตามเผื่อ คนที่เช่าไปเขาอาจจะมีเนื้อเงินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจะได้เช่ามานะครับ นี่นะครับ สวยปิดปาร์ตนะครับผม ผานี่ ยาขัดแดงแน่นเปี้ยเลยนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกที่วัดช้างให้3วัน3คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับมีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับผมมีท่านอาจารย์นองเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อพรหมวัดพลานุภาพหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ก็เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับจากแดนใต้นะครับ มาร่วมปลุกเสก เป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ เนื้อหามวลสารก็สุดยอดนะครับองค์นี้นี่เป็นเนื้อนวะแก่ทองคำเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับเนื้อนวะยาขัดแดงที่สร้าง 1,000 องค์นี้นะครับ ประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ คุณอุกรุงสยามเป็นคนสร้างแล้วก็ลงหลักฐานถ่ายรูปอะไรทุกอย่าง ไว้อย่างชัดเจนหมด พระรุ่นนี้ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย นะครับสามารถนำไปส่งประกวดได้ด้วยนะครับผม ก็เป็นที่นิยมแล้วก็เล่นหากันแล้วนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับผมเตารีดหล่อรุ่น2วัดช้างให้นะครับ เนื้อนวะยาขัดแดงปี๊ดจริงนะครับองค์นี้ ผมจะให้มาดูเก็บรายละเอียดที่องค์พระกันสักนิดนะครับพระเนี่ยช่างเนี่ยเลี่ยมไม่โดนจมูกเลยนะครับทำให้พระเนี่ย โด่งเป็นชมพู่อยู่อย่างนี้นะครับผม รุ่นนี้เขาจะไม่ได้จมูกแหลมเปรี้ยวป้าวอะไรนะครับ นี่ให้ดูยาขัดแดงฝัง นะครับ101เขาก็มีของดีนะครับผม ที่บัวหล่อเต็มนะครับยาขัดแดงแน่นเปี้ย ตรงหัวเข่าเนี่ยตรงที่ถูกขัดเนี่ยก็จะ มีความเงานะครับแก่ทองคำเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ยาแดง <coughs> ยาแดงฝังตรงนี้มีหลุมทุกองค์นะครับ มีหลุมทุกองค์ แล้วลงได้สวยนะครับเนี่ย ตรงยาแดงเนี่ยฝังในรอยร่องสังคตินะครับ เนี่ยที่คอต่างๆเส้นคอพระล่ำปึกนะครับเนี่ยแขนเนี่ยเงาวับเลยนะครับ ดูนะครับ ข้างก็จะถูกกินไปหน่อยๆนะครับผม แถวๆนี้นะครับ คือถ้าใช้แปรงสีฟันขัดนี้ยังไงก็ไม่มีทางนะครับ ขัดยังไงก็ไม่ได้เงาขนาดนี้นะครับ จะต้องแบบว่าเครื่องมือเนี่ยระดับโรงงานนะครับผม จะซูมตรงนี้สักหน่อยนะครับ ดูนะครับแห้งกึกเก่ากักนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วที่ว่าสร้างพันองค์เนี่ยก็ยังเจอน้อยนะครับยังไม่ค่อยมี ออกมาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ย ก็เล่นรุ่นนี้มา10 กว่าปีนะครับก็ยัง ผ่านมือเนี่ยประมาณ10 กว่าองค์เท่านั้นนะครับ ผมว่ามีคนซุ่มเก็บอยู่นะครับแล้วก็ เหมือนแบบว่าได้ไปจองเสร็จแล้วปุ๊บรู้ว่าเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บ กันยาวๆนะครับรอมาขายทีก็หลักแสนนะครับ พระเลยไม่ค่อยมีออกมาให้เช่านะครับสำหรับ เนื้อ นวะยาขัดแดงนะครับที่ว่าแก่ทองคำนี่นะครับ ดูตรงหน้านะครับองค์นี้นี่เข้มแบบมีเสน่ห์มากนะครับ พระสำคัญนะครับก็จะรีวิวแบบละเอียดแล้วก็นานสักนิดนะครับเนี่ยผิวเป็นไงครับ อลังการมากนะครับผม ข้างล่าง นี่พอ ตัดช่อเสร็จนะครับเขาจะแต่งด้วยหินเจียนะครับ นี่ก็เป็นแนวตั้งแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับผม ช่วงนี้ของเก๊ก็ระบาดหนักจริงนะครับคนก็ส่งมาให้ผมดูทุกวันนะครับผมก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับอันไหนแท้ผมชอบใจอะไรเงี้ยผมก็เช่านะครับถ้าไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่อยากทะเลาะด้วยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็คือเอาเป็นว่า อันไหนที่ผมชอบผมจะเช่าแล้วกันนะครับผมดูว่าใช่อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะแท้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าบางทีผมยังไม่ถูกใจก็แล้วกันนะครับ ตำหนิเบสิกนะครับอันนี้หลุมเล็กๆนะครับที่2นาฬิกาคมๆนะครับดูให้คมๆเส้นขีดขนาดพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ นี่รอยการตอกโค้ดนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้28 ธันวาปี39แล้วก็โค้ด เถาะมหาพรหม เนื้อนี่ก็จะถูกกินนิดๆนะครับเห็นไหมครับว่าจะแบบดูลื่นๆหน่อยหนึ่งเนี่ย2เส้นนี้ต้องให้มีนะครับตอนนี้มีตัวเก๊ใหม่ออกมานะครับ2เส้นนี้มันยังทำไม่ได้นะครับสงสัยคนทำเก๊ยังไม่ได้ดูคลิปผมนะครับ นี่2เส้นนี้ดูไว้นะครับ หลังเนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้นะครับผม เอาเป็นว่าพระมันเก๊ยังไงนะครับถ้าเราเป็นเนี่ยเรายังไงเราก็ดูได้นะครับ ถึงมันทำ2ขีดนี้มาเดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นอีกครับไม่ต้องกลัวนะครับผม ถ้าเก๊ได้ 100% ป่านนี้นะครับ เล่นกันไม่ได้หรอกนะครับยังไงก็ต้องมีจุดให้ดูนะครับ เก๊ออกมาทุกเนื้อจริงๆครับตอนนี้ ก็เช่าหาก็โบทตรวจสอบให้ดีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงนะครับว่าเดี๋ยวเก็บไปเนี่ยเดี๋ยวอนาคตพระเก็บไป10 ปี นะครับ โอ้โหตอนนั้นพระเล่นเป็นแสนอะไรเงี้ยจะงัดออกมาขายจะมาโชว์เพื่อนซะหน่อยนะครับ ฟึบ เก๊ซะงั้นนะครับโอ้โหมันเสียเวลานะครับแล้วก็เสียใจด้วย คือ ความจริงแบบน่าจะขายได้สักแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยตามเพื่อนเขาไปนะครับกลับมา จะต้องเป็น0 บาทนะครับเสียตังค์เป็นหมื่นแล้วอย่างเงี้ย <coughs> มัน น่าเสียดายนะครับผม สิ่งที่เสียดายเนี่ยคือเวลานะครับ นี่ตอนนี้ออกจากวัดเนี่ยองค์เป็นพันแล้วนะครับผมสำหรับ นวะยาขัดแดงนะครับผมก็จะเป็นเนื้อพิเศษของทางวัดนะครับเพราะว่าใส่ทองคำเยอะจริงนะครับผม พระดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีเจตนาในการสร้างดีนะครับ เอาไปเลี่ยมทองแฝนสวยๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาส ก็องค์นี้ก็อาจจะเลี่ยมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพาเยอะแล้วก็ช่างเลี่ยมไม่ทันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะลงราคาไปก่อนเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม เตารีดพิมพ์ใหญ่เนื้อนวายาขัดแดงสร้าง 1,000 องค์อันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 38,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ <coughs> จะเป็น นวยาขัดแดงตัวจริงเสียงจริงอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่ใช่ของบิวของใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ชัวร์ๆนะครับผม เล่นกันแบบชัวร์ๆนะครับ เอาไปเก็บนะครับชอบเนี่ยก็องค์นี้ผมว่าเลี่ยมทองก็สวย ไม่แพ้ใครอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าอยู่ในกรอบทองเนี่ย เนื้อเนี่ยแบบโอ้โหยาขัดแดงขึ้นดีจริงๆนะครับ ก็ได้มาคู่นะครับ ระหว่างรอสายนี่ก็ไปปิดเนื้อเมื่อกี้ระหว่างช่วงที่แก่ๆก็ยัง เขี่ยลายเขี่ยอะไรนะครับพวกส่งเนื้อเงินมาก็เพิ่งปิดเนื้อเงินไปหนึ่งองค์นะครับพิมพ์ใหญ่ ได้เดี๋ยวรอเขาส่งมานะครับพอดี ก็ซื้อขายกันนานแล้วนะครับก็ไว้ใจพี่เขาคนนั้นได้นะครับ ซื้อปุ๊บโอนปั๊บนะครับเดี๋ยวรอของมาชมกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นี่ได้มีโอกาสได้เจอเฮียท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นพี่ที่โอเคนะครับนิสัยดีใช้ได้เลยนะครับพูดคุยกันก็ พี่เขาได้ปิดเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่องค์เลี่ยมทองไปแล้วนะครับวันนี้ก็ส่งพระให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี้ผมก็เตรียมนะครับว่า เดี๋ยวจะไปเอาไปเลี่ยมทองยกซุ้มมา เติมไว้นะครับเอาไว้ให้ชมนะครับแล้วก็เปิดราคาลงไปด้วยนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนสวยไหมอะไรยังไงนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมบอกแล้วนะครับว่า พระโคกโพเนี่ยเลี่ยมทองเนี่ยนะครับสวยนะครับน่าแขวนจริงๆนะครับผม น่าแขวนมากนะครับ ไปเลี่ยมมาเนี่ยองค์ละ 18,000 กว่าทั้งนั้นนะครับผมเกือบ 19,000 นะครับ ก็ ตั้งใจนะครับว่า จะ รวบรวมเงินนะครับแล้วก็เอาไปเลี่ยมมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ว่าพระรุ่นนี้เนี่ย น่าเก็บจริงๆนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์ ของเขาสวยนะครับผม แล้วก็อนาคตดีด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ยังไงพระรุ่นนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย คือราคาก็ ขยับนะครับอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า10 กว่าปีที่ผมเล่นพระรุ่นโคกโพเนี่ยราคานะครับ ก็ดีขึ้นมาตลอดนะครับผม <coughs> ถึงว่าบางทีบางจังหวะนะครับก็อาจจะมีแบบอืดๆบ้างนะครับเพราะว่าของเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยแบบ ของมาจากเขาเรียกว่าคนมาเลเซียคนมาเลอะไรพวกนี้นะครับ เช่าไปตอนที่จองนะครับแล้วก็เหมือนแบบย้อนกลับเข้ามาขายในไทยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะมีเป็นพันองค์นะครับผมมีเป็นพันองค์นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังได้ถึงนะครับประมาณเกือบ200องค์นะครับผมที่ว่าไปเช่าต่อจากพวกที่เช่า มาจากมาเลนะครับผม ก็เป็นช่วงนะครับ ช่วงนั้นแบบโอ้โห สุดๆนะครับ คือของมันเข้ามาแล้วเราเป็นสายนี้นะครับเราก็ต้องหาเงินมาช้อนไว้นะครับผม ก็ต้องอึดพอสมควรนะครับแต่ว่าคือรุ่นนี้ผมชอบอยู่แล้วนะครับ พระเนี่ยชอบทางนั้นนะครับเราก็เก็บได้นะครับผม ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับแต่ว่าคือพระรุ่นนี้ยังไงผมก็มองว่าอนาคตนะครับอนาคตดีดีอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ทางวัดช้างให้นะครับแล้วก็ เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีนะครับ ก็เป็นพระที่เรียกว่าเก็บได้นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ยกซุ้มนะครับสนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้ทุกองค์นะครับเนี่ยคัดผิวสวยๆ อันนี้ผิวออกแนวลุ้งๆน้ำทองไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นแบบนวะผิวแก่นาคนะครับผมแต่ว่าองค์นี้ไม่ใช่ยาขัดนะครับ เป็นแบบ แก่นาคนะครับผมเลี่ยมทอง 90% มาทางนั้นนะครับ นี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผิวสวยๆเลย ชุดนี้เนี่ยถ้าสนใจก็ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับเลี่ยมทองมาก็องค์ละ10,000 กว่าทั้งนั้นนะครับแต่ว่านี้ก็จะ เบาลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ยกซุ้มนะครับผมแต่สวย3องค์เลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นขององค์ เนื้อนวะยาขัดแดงนะครับพิเศษนะครับผมที่ สร้าง 1,000 องค์นะครับนี่นะครับ จะมีกล่องเดิมไปให้พร้อมนะครับผม นี่นะครับ ราคาก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจก็โทร 098-8541366 เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ